ต้อง พยายามเข้าหาลูกค้านะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะมีพูดหรืออะไรนะคะ เราต้องมีความอดทน และก็มีอัธยาศัยที่ดียิ้มแย้มแจ่มใสต่อลูกค้าเสมอค่ะขอบคุณค่ะ
สโลแกนอีกครั้งนะคะ คือข้อสุดท้ายการทำงานเป็นทีมจะดีอย่างไร การทำงานเป็นทีม หมายถึงว่าเรามีความสามัคคีในทีมของเรา เรามีอะไรเราก็จะปรึกษาและพูดคุยกันว่าวันนี้เราจะออกไปหาลูกค้า เราจะต้องมองลูกค้าว่าเป็นยังไง แล้วก็มีความสามัคคีในทีมของเรา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีความสามัคคีกันแล้ว งานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอันใดก็แล้วแต่ เราจะราบรื่นและไปด้วยกัน และจูงมือไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สีเหลืองก็ได้ บรรยายนะคะคุณสมบัติของผู้นำมืออาชีพจบแล้วค่ะก็ขอ สวัสดีทุกท่านค่ะ
เอาแก้ตัวอย่าแก้ผ้าแล้วกันเอาแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
คือสามารถคิดไอเดียใหม่ๆ เหมือนแบบทันสมัยอะค่ะให้กับทีมได้ สองความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามเพื่อให้ทีมอะค่ะหรือว่าคนในทีมอะค่ะสู่มุ่งสู่ความสำเร็จอะค่ะ แล้วก็ทัศนทัศนคติคิดบวกก็คือ สถานการณ์ต่างๆเนี่ยที่ได้พบมาหรือว่าในทีมหรือว่าเอ่อแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดบวกอย่าคิดลบ คิดบวกไว้ก่อน มากเลยค่ะ
สวัสดีครับสุชาติพันทอง ผู้แนะนำครับตบมือดังกับท่านทรัพย์ไพบูลย์สังขนานด้วยครับ วันนี้สีชมพูนะครับมาจะมา บอกคุณสมบัติของนักธุรกิจมืออาชีพสิบข้อนะครับข้อแรกคือเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การตั้งเป้าหมายต้องชัดเจนนะวันนี้เราต้องการที่จะได้กี่รหัส คุยกันเป็นรหัสเลยนะครับ เราต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วก็ปีนี้จะขึ้นตำแหน่งอะไรปีหน้าจะขึ้นตำแหน่งอะไร เราต้องใช้ในเวลาการทำธุรกิจเท่าไหร่ถึงจะสู่ตำแหน่ง Crown Diamond ต้องตั้งเป้าหมายชัดเจนนะครับ ข้อที่สอง การวางแผนการตลาดในการดำเนินธุรกิจนะครับ เราต้องเช็คฟอร์มเช็คลูกค้าเช็ค ผู้มุ่งหวังเราว่าต้องเช็คยังไง เขาป่วยเป็นโรคอะไรนะครับมีการเช็คฟอร์มด้วยนะครับว่า ลูกค้าเราอยู่ในกลุ่มเพศไหน แล้วเราต้องการใช้สินค้าเพศไหนที่จะไปแนะนำให้ลูกค้าฟังไม่ต้องพูดหมดนะครับเจาะจงเป็นโรคๆไป นะครับ ข้อที่สามคือ มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับสินค้าและแผนการตลาดผู้นำต้องเป็นนะครับต้องเป็นการการที่เราจะเป็นหนึ่งก็คือต้องการต้องเรียนรู้เข้าคอร์ส เข้า โอ วี พี แล้วก็ เรียกใช้ upline นะครับถ้าเราต้องการคุยตัวต่อตัวนะครับต้องฝึกฝนนะครับวงกลมให้ให้ครบนะครับแล้วก็ตัวเลขต้องแม่นด้วยนะครับ ข้อที่สี่คือ มีความรับผิดชอบสูงนะครับ ผู้นำต้องมีความรับผิดชอบสูงก็คือในเรื่องของ เมื่อ downline นะครับ โทรมาพี่วันนี้มีเป้าหมายเราต้องมีความรับผิดชอบนะว่า นัดเวลาให้เหมาะสมแล้วก็ตรงต่อเวลาด้วยนะครับ ข้อที่ ที่ไหนนะที่ห้าใช่ไหม พัฒนาตนเองสม่ำเสมอนะครับข้อนี้ ทางทรัพย์ไพบูลย์พูดเสมอนะครับวันนี้เราอยู่ล่างนะครับเป็นศูนย์ ถ้าเราออกได้สองข้อนะคือศูนย์กับ ได้นักธุรกิจเพราะนั้นการพัฒนาคือถ้าเราเป็นศูนย์เราออกไปเราได้ในการฝึกฝนตัวเอง นะครับแล้วก็การ ใช้ข้อมูลพื้นฐานคือการทำงานพื้นฐานเนี่ยเป็นการพัฒนาตนเองสู่การเข้าคอร์สเข้า โอ วี พี ต่างๆนะครับ ข้อที่หก เชิญครับ
ข้อที่หกนะครับ คิดบวกเสมอทุกครั้งที่มีปัญหาแล้วก็ขจัดข้อโต้แย้งได้นะครับ เมื่อลูกค้าถามเรามาเนี่ยเราก็ต้องขจัดข้อโต้แย้งของลูกค้าว่าเออลูกค้ากินไปแล้วมีปัญหา เกิดอะไรขึ้นบ้าง เราสามารถแก้ข้อโต้แย้งของตรงนี้ของลูกค้าได้ นะครับเขาเรียกว่าอะไร ทำงานมีความคิดที่ระดมสมองด้วยกันนะครับ ว่าเออตรงนี้ ปัญหาที่เราเจอมาเนี่ยเรามาคุยกันว่าเราตรงนี้ปัญหาตรงนี้เราต้องแก้ไขอะไรยังไงนะครับ ข้อที่เก้าครับ การติดตามหลังการขายตรงนี้สำคัญมากครับผม เพราะว่าถ้าเราขายไปแล้วเราไม่ติดตามหรือว่า follow ตามลูกค้าเนี่ยครับเราก็ ไม่จะไม่มียอดที่ สามารถทำให้เราเกิดค่าคอมหรือว่า อะไรค่า ค่าคอมนะครับหรือว่ารหัสที่เกิดที่จะเกิดตามมาได้นะครับ ข้อที่สิบครับผมเชื่อมั่นในสินค้าและแผนการตลาดของบริษัท แองเจิ้ลเฮิร์บ นะครับ สินค้าดีแผนการการตลาดดีนะครับ บริษัทดีแผนการตลาดดี สินค้าดีตรงนี้นะครับ เป็นข้อได้เปรียบที่ลูกค้า จะมีความ ยึดมั่นเชื่อถือนะครับผม แล้วก็ที่สิบเอ็ดนะครับผมเชื่อในเชื่อและศรัทธาใน upline นะครับผมเราต้องเชื่อและศรัทธาในผู้ที่สำเร็จมาก่อนเรานะครับ โอเคครับผม
ค่ะสีชมพูก็ขอจบการ present นะคะ นักธุรกิจมืออาชีพค่ะ พูดค่ะ